สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนอีกแล้วนะครับผม พาชมสวนกล้วยคือเก่านะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะครับ เฮ็ดให้ก้านกล้วยหัก ลงนะครับผม จะเห็นได้ว่าเสียหายอยู่นะครับผม สำหรับ ก้านกล้วยนะครับ ฝนตกแฮงครับผมเมื่อคืนนี้ครับ เพราะว่าเป็นอากาศร้อนนะครับผม เป็นอากาศร้อนมาหลายมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ร้อนคือเก่านะครับผม ทำการห่อแล้วนะครับผม สำหรับกล้วยนะครับ ปิดออกได้เลยนะครับผม สำหรับที่มันเป็นอัน นี่นะครับ อันเป็นหมากติ่งมันซื่อๆนะครับผม ไม่มีผลหยังนะครับ เลยครับผม จะเป็นสลักลักษณะแบบนี้นะครับ พิกัดสวนกล้วยอยู่บ้านดอนเดื่อนะครับผม ตำบลบ้านโคก อำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เป็นสวนกล้วยหอมปทุมนะครับ สวนกล้วยหอมปทุมธานีนะครับผม ปลูกไว้อย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นบันได มันขึ้นบันได มัดข้อห่วงนะครับผม นี่ครับ ต้นอาจจะเอียงเนี่ยนะครับผม ลักษณะต้นเอียงนะครับ เพราะว่าถืกลมขึ้นเนี่ยครับผม ลักษณะต้นเพิ่นจะเอียงนะครับ เพราะว่าลมแฮงอีหลีครับเมื่อคืนนี้ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ลักษณะสวนกล้วยผมก็ประมาณนี้นะครับผม พิกัดอยู่บ้านดอนเดื่อ ตำบลบ้านโคก อำเภอสังคม จังหวัดอุดรธานีครับผม สวนกล้วยหอมปทุมธานีนะครับ ลักษณะสวนกล้วยผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มีแต่หญ้านะครับ ถือว่าเอาบ่ทันนะครับผม ถ้ามีฟางปกคลุมก็น่าจะดีนะครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหานะครับผม เดี๋ยวตัดหญ้า ทีหลังก็ได้นะครับ ขอแต่ว่าต้นกล้วยบ่มี การตายนะครับผม เพราะว่าช่วงระยะแรกในเฮาที่เฮา ขุดปลูกก็จะมีตายมี เน่าน้ำแน่นะครับผม ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับผม กล้วยมดแดงไส้ครับผม ตอนเข้าตอนค่ำนี้เฝ้ารีบค่ำเลยนะผม เพราะว่าขึ้นน้ำ ใหม่มากเลย กัดเจ็บนะครับผม อัปเดตความใหญ่ของกล้วยนะครับผม กับประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นรูปได้สวยนะครับผมหวีใหญ่นะครับ หวีประมาณ3 โลขึ้นนะครับ นี่ครับผม หวีประมาณ3 โลขึ้นนะครับ แต่ละหวีนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับปีนี้ผลผลิตถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีนะครับผม สุดท้ายนี่ก็บ่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าไทย ให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าก็มีการสามต้นกล้วยน้ำแน่นะครับผม เป็นต้นกล้วยพ่อช่ำนะครับ เอามาลงหลุมปลูกใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ